เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาครับ
คุยแล้วยายขวัญ มีแต่นมเจ้าเนาะ
นี่มาดูครับโบราณโบราณนี่ละสุดยอดหากินบ่ได้ละตามนี้นะ นี่ฮะอยู่ตรงถนน
นะประมาณ
ท่าอุเทนครับอ่าอันนี้มาดู
อีกแก้วหนึ่งไหม อีกแก้วหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้
นมเย็นโบราณเรารอกันนะครับ อ่าอันนี้อยู่ข้าง ข้างอะไรข้างบิ๊กซีหน้าตลาดร้านนี้อ่าโบราณโบราณครับ อยากกินโบราณต้องรอกาแฟโบราณครับเนี่ยอ่าขายอยู่ข้างทางลงตลาดไทยลาวท่าอุเทนจันทร์อังคารพฤหัสขายทุกวันโอ้ ยอด นมเย็นครับผมนี่ละแซ่บ เออเอาส่วนมากก็ค่อยได้กินละ
สามสิบสี่สิบ
อ่า นะมาอุดหนุนได้เด้อครับเด้อขายอยู่ข้างๆบิ๊กซีนี่แหละ
สามสิบบาทจ้า
สามสิบบาทถุงเบ้อเริ่มเลย แซ่บนัวขายทุกวันครับทางลงหน้าตลาดท่าอุเทนโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ สวยงามมีประโยชน์โอเค